ปกติแล้วเราจะชินกันนะครับว่ารัฐบาลเมียนมานั้นเป็นรัฐบาลเผด็จการทหาร
ค่ะ
คนในประเทศเองจะไม่ค่อยมีความรู้จะไม่ค่อยได้รับสื่อจากต่างประเทศมากนัก
อืม
แต่ว่าหลังจากที่เมียนมาเปิดประเทศเองเนี่ยนะครับวัฒนธรรมจากตะวันตกก็เข้ามามากขึ้นทำให้ส่งผลกระทบต่อคนรุ่นใหม่ด้วยส่วนจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามจากคุณอรวีแตงมีแสงเลยครับ
ค่ะ
เมียนมาเพิ่งเปิดประเทศได้ไม่นานค่ะ กำลังสำคัญที่จะช่วยพัฒนาประเทศต่อไปก็คือคนรุ่นใหม่ ขณะนี้เมียนมาอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน จากสังคมที่ปิดภายใต้ระบอบการปกครองแบบทหาร ไปสู่สังคมประชาธิปไตยยุคใหม่ที่มีการส่งผ่านทางวัฒนธรรมมากขึ้น ทางทีมงานสวัสดีอาเซียนได้มีโอกาสเดินทางไปเมียนมาในช่วงงานฉลองสงกรานต์หรือว่าตะจานในเมือง Rangoon เพื่อไปค้นหาว่าคนรุ่นใหม่ของเมียนมาเขาเป็นยังไงกันเราก็เห็นได้ชัดค่ะว่าคนรุ่นใหม่ของเมียนมานั้นรับวัฒนธรรมความเป็นตะวันตกมามากขึ้น สังเกตได้จากการแต่งกายค่ะ พวกเขาไม่ค่อยใส่โสร่งกันแล้ว แต่หันมาใส่กางเกงยีนและแต่งตัวตามแฟชั่นนอกจากวัฒนธรรมตะวันตกแล้วนะคะ วัฒนธรรมเอเชียอย่างเกาหลี ได้เข้ามามีอิทธิพลกับคนรุ่นใหม่ของเมียนมาเช่นเดียวกัน ผ่านทางซีรีส์เกาหลีในทีวีของเมียนมาผ่านทางโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook Twitter และสมาร์ทโฟน
I'm more into twenty-one because for Big Bang I'm a fan. For twenty-one I can relate to them much more, and they are powerful, they are female, and they have a very independent woman um, kind of image. I like that, and, and I, I think I'm an independent woman. I can lead and I can, I like to do this kind of stuff, and their music represent me.
สิ่งที่สำคัญของการรับวัฒนธรรมอื่นเข้ามานะคะ ก็คือการเลือกรับสิ่งที่ดีและสร้างสรรค์ เราได้ไปคุยกับอาเคอร์จอ ศิลปินวาดภาพบนผนังหรือว่ากราฟฟิตี้ชื่อดังของเมียนมา เขามีชื่อเสียงมาจากการพ่นภาพประธานาธิบดีสหรัฐนายบารักโอบามา เพื่อเป็นการต้อนรับการมาเยือนของประธานาธิบดีสหรัฐอย่างเมียนมาในรอบเกือบ ห้าสิบ ปี เขากลายเป็นคนดังขึ้นมา เพราะมีสำนักข่าวต่างประเทศได้ถ่ายผลงานของเขาและเผยแพร่ภาพไปทั่วโลก อาเคอร์บอกว่าคนเมียนมารุ่นใหม่เปิดรับกับวัฒนธรรมต่างชาติมากขึ้น ถึงแม้บางอย่างเช่นการพ่นกราฟฟิตี้ของเขาจะยังไม่ได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่ในเมียนมา ความเห็นของอาเคอร์คล้องจองกับคนรุ่นใหม่เมียนมาอีกคนหนึ่งที่เราพบค่ะ เขาชื่อคุณเจคุณ เป็นดีเจเปิดแผ่นที่มีแฟนคลับบน Facebook กว่าแสนคน เจบอกว่าคนรุ่นใหม่ของเมียนมานอกจากจะเปิดรับวัฒนธรรมต่างประเทศแล้ว ยังจะต้องเปิดใจที่จะเรียนรู้ด้วย
Do they would they be more open to international style?
For sure, for sure, for sure, yeah. It's open more and then need to learn a lot of things, you know, like, but need to change their mind.
ในเมียนมามีคนรุ่นใหม่ที่เติบโตในประเทศค่ะ แต่ในเมียนมายุคเปลี่ยนผ่านนี้ เราจะยังได้เห็นคนรุ่นใหม่เมียนมาที่เคยอยู่ต่างประเทศ ตัดสินใจกลับมาที่นี่ เพื่อนำความรู้ของพวกเขากลับมาพัฒนาประเทศ อาขาชายหนุ่มเมียนมาอายุ ยี่สิบห้า ปี เจ้าของบริษัท production house มาแรงในเมียนมาเล่าให้เราฟังค่ะ ว่าเขากลับมาจากสิงคโปร์เพราะเขาเห็นโอกาสหลังจากเมียนมาเปิดประเทศ และเขาบอกว่าตอนนี้สำหรับคนรุ่นใหม่อะไรๆก็ดีขึ้นมากเมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อก่อน
The young generations, yeah, it's much better than, you know, compared to the last ten years. They changed a lot of things.
Mm-hmm.
Of course, the government is not the god, so they can't change within like two, three years, change, boom, everything like Singapore. No,
Mm-hmm. Mm-hmm.
maybe we have to wait for like a few, a couple of years, ten years, fifteen years maybe.
Mm-hmm.
Then we will be like, you know, the first world country. We're hoping for that.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And yeah, the next generation will be really cool because like everything is changing, like uh, from the like, you know, the parents and also the government, the school.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So the bigger people are fighting for us, and like,
Mm.
and the younger generation will get it. I'm sure for that.
Mm-hmm. สิ่งที่เราเห็นได้ในคนรุ่นใหม่เมียนมาที่เราได้คุยนะคะ คือพวกเขามีความหวัง พวกเขามีพลัง มีความกล้ามากขึ้น กล้าที่จะแสดงออก กล้าที่จะคิดจะทำอย่างสร้างสรรค์ เพราะว่าตอนนี้โอกาสกำลังมาถึงพวกเขาแล้วค่ะ ศักดิ์ชาญชัยอัครพงษ์ถ่ายภาพ อรวีแตงมีแสง เนชั่นทีวีรายงานจากเมือง Rangoon สหภาพเมียนมา
คุณวีนาครับเห็นแบบนี้แล้วผมก็ตกใจเหมือนกันนะว่าตอนนี้คนรุ่นใหม่ของเมียนมาเนี่ยเปลี่ยนไปมากเลยรับวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาและที่น่าตกใจมากๆก็คือว่าชอบซีรีส์เกาหลีชอบนักร้องเกาหลีกับเขาด้วย
ค่ะ อา ค่ะ ใช่ ค่ะซึ่งก็คล้ายๆกับที่เมืองไทยเลยนะคะ
ครับ